สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องหมดสุขุสุขคนครับผมวันนี้พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับวันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งกุ้งสดโรยสตอครับได้ตีนไก่พี่น้องตีนไก่ย่างเหลืองๆหอมๆเต็มๆพี่น้องมาหลายๆพี่น้องมาครับได้แคบหมูมาแกล้มนำพี่น้องผักก็สิเป็นผักกาดจองพี่น้องกับมะระแหน่น้อยหนึ่งกับโหระพาพี่น้องกับผักกาดแซ่บๆกันครับผมจวดๆพี่น้องโอ้ยลงตำบักหุ่งแล้วก่อนอืมอืมอืมหอมพี่น้องคิดอยากย่างตีนไก่พี่น้อง <laughs> เลยซื้อมาย่างสุกนะพี่น้องแซ่บๆเลยเนี่ยก็เม็ดสตอมันเป็นกันพี่น้อง <laughs> จวดพี่น้องคือเก่าอืมตำตรงจวดๆพี่น้องมันแซ่บกับเม็ดสตอคักขนาดอืมอืมอืมแคบหมูกรอบดีครับแคบหมูกรอบสนั่นทุ่งเลยอืมลองกุ้งสดอืมใส่กับน้ำปลาร้าอืมตัดเล็บมาแล้วยังเต็มพี่น้องอืม อืม เนื้อตีนไก่พี่น้องหอมแซ่บคัก อืมเดี๋ยวตุตรงเน่า อืม อืม กุ้งสดแน่ แซ่บเลย อืม แคบหมูแบบกรอบเลยพี่น้อง <laughs> จวดคือเก่าคือเดิม ต่อกุ้งสด พี่น้องเม็ดสดตอเม็ดใหญ่ๆเลย เออ จวดเลย อืม อืม งามๆ อืม กรอบคักเนาะ ตีนบ่ใหญ่แห้งพี่น้อง กำลังดี อืม อืม แซ่บคักโอ้ยอืม ตำเสือปูหน่อยนะพี่น้อง แซ่บจวดๆอืม อืม อืม เน็ตพี่น้องอืม อย่างฮ้อนกินฮ้อน แซ่บ ทั้งเปลือกบักกอกทั้ง มะเขือเทศนำพี่น้อง ใส่เข้าไปคักเลย อืม อืม ตีนไก่นี่ ย่างแบบ ใส่หม้ออบลมร้อนพี่น้อง บ่ทันย่างหรอกนะ อบเอาครับผม อืม อืมกรอบฮอดกระดูกเลยครับ อืม อืม จวดๆเนาะ อืม โหระพา อยู่กับตำบักหุ่งพี่น้อง หอมเข้ากันเนียนครับ จวดๆอืม น้ำเปรี้ยงมากเลย น้ำเฟือดแล้ว อืม เด็ดเปลี่ยนพี่น้องเมนูนี้ ย่างตีนไก่เหลืองๆแกมตำบักหุ่ง อืมควรแล้วเลย อืม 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 เนื้อสตอใหญ่พี่น้อง อืม สดน้ำปลาร้าเด้อ เดี๋ยวเอาขาไก่แบบใส่พอดีเด้อพี่น้องเนาะ คันใหญ่หลายก็สิเหนียว ใส่อร่อยอีกแล้วส่ำนี้พอดี <laughs> กระดูกก็บดง่ายพี่น้อง อืม อืม ตีนไก่นี่ก็หมักหอมๆพี่น้องนัวๆ อืม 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 ตำกับน้ำปลาร้าพี่น้อง แซ่บ เด็ดคักอีหลี ปูนาก็หอมอีหลีพี่น้อง บ่เค็มแรง แซ่บ อืม อืม อืมกรอบดีพี่น้อง อืม คักขนาด เด็ดแห้ง อืม เหลืองมาสตอ อืม เมนูจวดแห้งพี่น้องแซ่บ อืม อืม สดแล้วปะนังปลาแดกพี่น้อง อืม สดนัวๆกันเลยอืม อืม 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 ขาด่วนพี่น้อง ตีนมันครับ อืม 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 เด็ดแห้งพี่น้อง คักหลาย อืม จ้ำกับน้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำตำบักหุ่งเรานะพี่น้องแซ่บ หอม หอมปลาร้า อืม กรอบดี อืม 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 โอ้ย แซ่บๆพี่น้องจัดเป็นเมนูส่วงๆจ้วดๆเลยพี่น้องตำบักหุ่งพี่น้องส้มตำกุ้งสดสะตอโรยสะตอพี่น้องแกล้มกับย่างตีนไก่ ตีนไก่อบลมร้อนบ่ กรอบๆแซ่บๆกับแคบหมูเนาะกับผักหลายๆพี่น้องมา จัดเป็นเมนูแซ่บๆคือเก่ามาฝากพี่น้องครับผม ก่อนจากลาคือเก่าผมฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ กดติดตามบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้นำเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกไลก์ทุกแชร์พี่น้องขอบพระคุณทุกกำลังใจหลายๆครับ เอาผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนาต้องกราบขอโทษขออภัยนำครับ เอาไว้พบพ้อมื้อหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ